ปวดจะกินอยู่ดอกมันหัก กินบ่หายากกิน นอละร้อย ห้าร้อยบาท แม่เอากระเทียมใส่ให้เจ้านำเลยนะสักเขาเอา อืม อ่อนกินบ่ให้ว่าลูกข่อย เลยมาทางนี้มาเก็บกระเทียมโทนค่ะ ส่วนนั้นแม่นั่นนะ ส่วนนั้นแม่นั่นผักคะน้าผักขมทะเลเนาะค่ะเนาะเอาเลยทางนี้มา มากระเทียมโทนไปผัดน้ำค่ะ คุณนายเอาเอิญเห็ดหูหนูอยู่ทางพุ่น งามงามเก็บไปย้ายบ่อข่อยข้านสันดอกว่า ข่อยมีหลายแล้วข่อยเลยบ่เก็บสันดอก สิหาเอาน้ำมอมอนี่ดิเด้อนี่กระเทียมโทนก็เลยข้านบูขึ้นไปพี่น้องค่ะ มาเลยจ้าเก็บกระเทียมโทนเดนมาร์กน้ำกันค่ะ วันนี้เขาสิบ่ถอนเด้อค่ะเด้อเขาสิตัดเอา ตัดแล้วเขาสิลอกเอาแต่นะ ดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถอนไปกะแก่ กินไม่ได้จ้ะ นี่ หรือเขาสิมานั่ง ลอกเอาแต่ดอกค่ะ เพราะว่าใบแก่แล้วค่ะ นี่ลอกเอาสั่งสิเนาะค่ะเนาะ ลอกเอาแบบนี้ไปแกงอ่อมจ้า แกงอ่อมไปผัดได้หมดค่ะ ลวกกินกับป่น ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะค่ะเนาะ นี่ลอกให้เบิ่งค่ะเขาสิตัด ไปลอกจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่ ลอกขาวๆสวยๆจ้ะ ต้นยาวๆสิมันสิอยากแข็งแล้วค่ะดอกเขาสิหาเลือกเอาอัน ที่มันขึ้นหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ที่ดอกขึ้นหน่อยๆค่ะ นี่ต้นทั้งสีดอกขึ้นหน่อยๆ เอาว่าสิบ่ถอนปัด ยังขึ้นมานำอยู่หัวก็เลยสิได้ อีหยังก็ ดอกคล้ายๆดอกหอมเด้อค่ะเด้อรสชาติเหมือนดอกหอมบ้านเราเลยจ้ะ เดี๋ยวจะไปลอกนะคะนะ อันนี้ดอกบ่คันได้ยาวค่ะ สิบ่คันได้แก่ โอ้ยบ่มีลมใช่ไหมลมบ่เนี่ย เออได้ได้เลือกเอาอันล่ะ แยกร่างบ่ได้พี่น้องค่ะ เออ แยกร่างไม่ได้ น้ำข้างงาต้นไม้ต้นแอปเปิ้ล แยกร่างไม่ได้อันใดก็อยากไปเก็บอันใดก็อยากกิน ไปบ่ได้สุดทาง ก็ยังดีที่มีเวลา ได้เก็บนั่นเก็บนี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งในแมนหมดค่ะแต่ว่าทางขึ้นสูง โอ้ย คือมืดอึคือแท้ นี่เอาไปลอกลวกไว้ค่ะ ไปใส่แกงอ่อม แล้วจะผัดน้ำมันหอย แต่ก็บ่สู้อ่อมแล้วค่ะ อาหารบ้านบ้านแต่แซ่บเด้อค่ะเด้อ อาหารบ้านบ้านแต่แซ่บจ้า เอา เนี่ย วันเลือกคักแล้วมันยังถึกหญ้าตั๊กแตนโอ้ย ตักแย่ให้ติข่อย มืดก็อดสาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อหลายหูหลายตาก็เลย ก้มๆเงยๆ ตอนเก็บบ่งามดอกค่ะ งามตอนเขาปอกแล้วลอกแล้วผลจะงามขาวจั่วดัว เป็นตา ผัดเป็นตะแกง สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ โอ้ ไม่จับ ไม่จับรูปไม่จับภาพ เอา ดึงมานำกันนี่ยังบ่มานำอยู่ แม่นเหมิดเด้อค่ะนี่ แม่นเหมิดค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยจ้ะ แมนหมดเด้อค่ะเบิ้งสีค่ะ คุณคุณแมนหมดค่ะ ใช่หมดเลยจ้ะ เป็นดงเลยค่ะ แมนหมดน้ำทงนี่ แมนหมดค่ะ มามานั่งถอนเอาเอา โอ้ย อยากเอาผู้เฒ่ามานั่งพับเพียบแก่อะไร พี่น้องค่ะ แก่เอาค่ะคักนี่คือสิมวน มาค่ะพี่น้องค่ะหักเอา ค่ะ ลายลาย แม่นหมดค่ะนี่ แม่ถ้าถอนหัวไปแล้วตอนนี้หัวก็กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหัวแข็งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถอนคราวเดียวค่ะ แต่ว่าสิบ่เอาหัวก็ยังแต้มขึ้นมานำอยู่ ถอนไปยังสิไปปลูกก็ได้เด้อค่ะเด้อ ถอนไปยังสิเราไปปลูกก็ยังเป็นคือเก่าลองเฮ็ดเบิ่งแล้วปีที่แล้ว ปลูกงามงาม บางคนปัจจุบันคือถอนไปคักขยายไปลอกออกเอาแตะดอกเด้อค่ะเด้อพอใบแก่แล้ว ใบแก่แล้วจ้ะ กระเทียมโทนเดนมาร์กนะคะ เป็นร้อยๆไร่ค่ะแต่ละป่า ที่เยอะมาก มาเด้อค่ะมาเด้อ เก็บกระเทียมโทนน้ำกันจ้า นี่ค่ะ อันนี้กำลังขึ้นดอกใหม่ๆเลยค่ะบ่คันได้บ่คันได้ขึ้นยาวอยู่ อ่อนๆเลยจ้ะ เฮ้ยจุ่มนี่ไหมพี่น้องค่ะ นี่นี่จะต้นอวบ นี่ค่ะ สวยๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ คุณคุณนายงงงงับอยู่ส่วนผุดคุณนาย โอ้ยแสบตา แสบตาแสบตาจ้ะแสบตา เออ นี่ค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ คันทำไหนมันทีไหนมันก็ต้นน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ช่วงสิต้นใหญ่ๆค่ะ เพราะว่า เขาจะ ขึ้นห้าง ค่ะ เบิ่งแน่อวบอวบจ้ะ ใช่หมดเลยจ้ะ เอ้ย พี่น้องค่ะได้เต็มตาแล้วจ้ะ เต็มตาเขาไปโลกออกก็สิได้เคืองต่อเคืองหรือสิ
พักก่อน ตั้งแน่
มาค่ะ
ลืมแล้วค่ะท่านหมู่บอกว่ามาค่ะก็บ่ได้เปิดทาง
<laughs> บอกเงียบเงียบกล้องบ่เปิดวันนั้นติ
แม่น
มาค่ะพี่น้องค่ะมาซ่อมผักซอยกันจ้า ซ่อมแล้วเมียบ้านก็ได้ล่างเก็บใส่ช่องฟิตเนาะค่ะเนาะลวกใส่ช่องฟิตไปเลยค่ะ ไปกะกินยามมันบ่มีเพราะว่าผักเดนมาร์กขึ้นปีละครั้งเด้อค่ะเด้อ สิขึ้นแต่ยามหน้าฮ้อนจ้า
เห็นสมอเลย
งามเลย
งามหลาย สี่สี่ว่าซั่นยักอยู่เสย
งามนำแซบนำ
กระเทียมโทนกระเทียมโทน
ก็คือฮ้อนบาน
เอ้าใส่เสื้อเนาะ
กระเทียมโทนเดนมาร์กจ้าปฏิว่าเก็บอยู่ประเทศใดคะคือบ่บอก ประเทศเดนมาร์กเด้อค่ะเด้อ กระเทียมป่ามันต่ำเนาะ
ตอนใหม่ๆ เออตอนเฮาอันเก็บใหม่ๆ
ซุปใหม่ๆน้อยๆอ่อนๆ
เออ พัดห่วงย่านเหยียบ ทั้งข้างทั้งเอว เอานี่ก่อน
ค่อยฮ้อนค่อยใส่บ่ได้ละ
อ่ะ เนาะมาหลอกเลยแล้วเนาะ โอ้มาเป็นฝูงเลยนกเป็ดยาย
ลาบลาบลาบประสาน
ลาบลาบ <laughs> อ่านกินรถของเขามากัน
<laughs> กินผัก ฮ้อนเอาคัก
จัก
จักเสียวทาได้
<laughs> ยังได้หมดสุดท้าย
หนหนในหัวอยู่
คักยายเอ้ย ท่านไปส่งเขาลูกก็หาทางลงบ่เจอว่าติ เขาในเมือง
<laughs> ขนาดลูกนี่นะ
ขนาดลูกเลยค่ะ
กันผู้อื่นนี่จักสิมาส่งข่อยบ่หูคันแม่นข่อย
ที่มันย่านโทรบอกทิมยืนแข่งอยู่หั่นล่ะ
ไปคิมบ่ไปหายายตาแน่ว่าติ
ไปหลายเทื่อแล้วบ่แม่นไปเทื่อเดียวยังหาทางลง ยังสับสนอยู่ไปในเมืองค่ะ มาพี่ใครเนี่ยบ่
เขาป่าใครแน่หูจักทางย่างติ
ทางย่างบ่พออัน มันบ่ได้ลงไปในหาดนะเฮาอยู่ในรถเนาะมาเลาะไปเนาะ โอ้ยอ่อนคักเนาะยายเนาะซ่อมออกแล้วเนาะ
แม่นนี่นี่คันใดนี่คันเอาช่วงนี้ทันนี่ มันอ่อนมันงามมึงนะพี่น้องค่ะ
อ่อนโอ้ยสวยอยู่
คันเอาตอนยาวๆเราต้องถึงกินบ่ได้
แม่นปีกายค่ะเฮามาหายังอยากสายล่ะ อ้าว
กดเปิดจังซี่เหรอเดี๋ยวว่าหั่น
จักแล้ว
สิให้พี่น้องเบิ่งควักควัก
เออ ตอนข่อยอะผัดเผ็ดหูหนูใส่ดอกกระเทียมจวดจวดใส่เครื่องในไก่ป้าแซ่บเบิ่งก็ได้ <laughs>
ปะทันแล้วเบิ่งกล้องหมดบ่เปิดติ
มาหันเบิ่งก็
ก็เปิดแล้วตาอาพี่น้องแล้วแล้ววางซั่นจ้ะ
ก็ว่าอีหลีหั้นแล้วก็แบบนั้นอีหลีหั้นแล้วยาย
เอาพี่น้องแล้วแล้ว
บัดแล้ว บอกหมู่แต่งว่าเข้ากินข้าวอิ่มแล้วพัดพัดบ่เอามาบาดนี้
ขาดปัดยังอยู่ในหม้อคือเก่าอยู่ติ
ยาย ตั้งแม่นคักมาสู่เฮา
ข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยก็ลืม คือมันอยู่ผู้เดียวเออมันหมด
คักเนาะ
มันเด้หมู่ได้ได้อ้าง
โอ้ยยายลวกกินกับหล่นปลาร้าแซ่บคักเป็นตาหน่ายเด้อ
โอ้แนวข่อยบ่เคยกินอีกอะ
หล่นปลาร้าหล่นเต้าเจี้ยวกับน้ำกินกะทิเนาะมันก็เข้ากัน
อืมพี่น้องค่ะ
ไว้กินกระพัดเด้อ ใส่หมกลวก นี่คือน้ำฝนมันมาตื่นบ่
หือ
ยาย เทียมเฮานี่ โอ้ย ป่าหญ้าให้อวบเนาะ ลองพัดให้ยายกินน้ำตอนแรก
ติดใจแล้วแม่ย่าเจ้า
ลองเอาใส่ผัดกะเพรา แทนหอมใหญ่ เป็นรสเอาเอา เขากินคูปีหลายปีนี้บ่อยากงามบ่ยาย มันสิหมดบ่
แห่งแต่งามนี่เลาะเถียเลาะไร่นานี่เถียงนาพะนะ
ดับก็กูจังได้มาอีก
เลาะไร่นา
<laughs> อยู่นี่
บ่มีดับหลายปานนี้ที่เป็นร้อยๆไร่กระเทียมป่าเอ้ยกระเทียมโทน
อันที่ดับก็สิว่าสิได้ แล้วมันบ่ยาย
เออ มีผู้หนึ่งเด้ถอนขนาดนี้มันบ่ มันบ่จิบมันบ่จิบมันบ่ตายหมดติบ่มีตายเด้อค่ะเด้อตายอยู่ต้นถอนแต่ว่าอันที่เหลือนี่เป็น จักว่าจัก เนาะ เนื้อที่เป็นร้อยๆไร่มันจะมาสิ มีแต่ต้นกระเทียมบาดนี่ บ่ได้มีแนวอื่น มึงในปีหนึ่งล้านล้านในโลน เขากิน ปีหนึ่ง ปีละ เที่ยวสองเที่ยว มีแต่มันสิฆ่าเฮาไม่ใช่เฮาฆ่ามัน ค่ะ บ่ถือกินหยังติ
แม่เอากระ อืม แม่เอากระเทียมใส่ให้เจ้านำเลยนะกับเขาค่ะ อืม อ่อนกินบ่ให้ว่าลูกข่อย
นี่ค่ะ งามงามจ้ะ
ปวดจะกินอยู่ดอกมันหัก กินบ่หายากกิน นอละร้อย ห้าร้อยบาท
อดเอา
เศรษฐีที่เบิ่งอดเอาเนาะเฮา
<coughs> ไปกินอยู่บ้านพุ่นอีพ่ออีแม่ปลูกไว้บ่อึด
บ่ได้อึดได้ยากเนาะแต่คิมแล้วก็มักใส่บาตรนึ่งข้าวสุกแล้วถ่ายาคูมาเอิ้นแล้วบัดนี้ อืม
มาแล้วพามาแล้วติ
เอ้ยพอเฒ่าก็ลูกเคยเอิ้นแล้วบัดนี้ หัวแล้วบัดนี้ ยาคูให้พรนะ อืม
มีแต่ปลาแห้งกับข้าวข้อยก็เป็นพระข้อยก็บ่กินเด้ว่าติฝรั่งว่า
เออเว้าอีหลีเว้าให้ยาคูฟัง
คันข้อยเป็นเจ้าเป็นพระข้อยบ่กินนี่มีแต่ปลาแห้งว่าติ
เออ
เอาข้อยก็เฮ็ดไว้ตอนข้อยสิตายข้อยจั่งได้กินเนาะว่าติ
อืม
อันผู้ใส่ก็เลย
ไม่อร่อย เอาไปนำตลอดเลยแบบถุงมันใหญ่ หญ้าอันนั้นมันจังบ่ตอดข่อยหมักตรงแง
หญ้าตั๊กแตนจั่งบ่ตอด
เออหมักตรงแง เมื่อวานนี่อันน้ำมันหาก็บ่พอ โอ้ย
พี่น้องค่ะเสร็จแล้วจ้า เต็มตาสวดมูกกุกลอกแล้วแล้วซ้ำนี่แหละค่ะ แกงอ้อมได้ดอกสองสามเทียพี่น้องค่ะเอาไปตุนไว้แต่กินเดี๋ยวงวดหน้ามาก็เอาไปแซ่ตุนไว้กินแน่ลวกแซ่ช่องฟิตแน่พี่น้องค่ะเอาไว้แต่กินยามหนาวเนาะค่ะเนาะสำหรับค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สองยายในเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่จ้า